WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Wealth News นะคะ วันนี้มาดูข่าวของทางธนาคารโลกหรือว่า World Bank กันสักหน่อยดีกว่าค่ะ น่าจะเป็นข่าวใหญ่ที่ทุกสำนักต้องเล่นนะคะ เพราะว่าเป็นการหั่นคาดการณ์ครั้งที่ สาม แล้วนะคะของปีสำหรับการเติบโตของเศรษฐกิจโลกจากทาง World Bank หรือว่าธนาคารโลกค่ะ โดยเดวิด มาพาสนะคะซึ่งเป็นประธานของ World Bank เนี่ยออกมาเตือนค่ะว่าตอนนี้เศรษฐกิจโลกกำลังอยู่ในช่วงอันตรายอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีปัญหาเงินเฟ้อที่สูงพร้อมกับการเติบโตต่ำ สองคำนี้คุ้นไหมคะ เงินเฟ้อสูงเติบโตต่ำนะคะก็คือ inflation กับ stagnation นั่นเอง ดังนั้นเมื่อรวมกันก็เลยกลายเป็นความเสี่ยงนะคะที่จะทำให้บางประเทศต้องเผชิญกับภาวะ Stagflation ไปอีกหลายปีทีเดียวค่ะ เพราะแม้ว่าภาวะการถดถอยทางเศรษฐกิจของหลายประเทศดูเหมือนว่าจะดีขึ้นนะคะ แต่ปัญหาหลายอย่างที่ยังคงอยู่ก็จะสร้างแรงกดดันให้กับภาพเศรษฐกิจโดยรวมค่ะล่าสุดนะคะ World Bank เนี่ยปรับคาดการณ์การเติบโตของ GDP โลกลงเหลือ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากมกราคมเนี่ยนะคะ เปิดต้นปีมาคาดการณ์เลยว่าปีนี้ GDP โลกจะอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเดือนเมษายนก็เพิ่งหั่นคาดการณ์รอบแรกไปเหลือ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะคะสาเหตุสำคัญก็มาจากราคาอาหารและพลังงานเนี่ยแหละค่ะที่พุ่งสูงขึ้นนะคะ จากวิกฤตด้าน supply จากเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครน บวกกับการพร้อมใจกันขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางต่างๆทั่วโลก ซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าจนถึงขณะนี้มีธนาคารกลางประมาณ หกสิบ แห่งทั่วโลกนะคะ ที่ปรับทิศดอกเบี้ยนโยบายเป็นขาขึ้นเรียบร้อยแล้ว และก็รวมถึงธนาคารกลางสหรัฐและธนาคารกลางอังกฤษด้วย ส่วนอีกหนึ่งธนาคารกลางขนาดใหญ่ที่เตรียมจะขึ้นดอกเบี้ยนโยบายก็คือธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB นั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะทาง World Bank ยังประเมินด้วยว่าหลายประเทศอาจจะหลีกเลี่ยงภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือว่า Recession ได้ยากพอสมควรค่ะ เนื่องจากว่ารายได้ต่อหัวของประชากรในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาที่อยู่ในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะยังไม่กลับเข้าสู่ช่วงก่อนโควิด สิบเก้า ด้วยซ้ำแล้วก็ยังมีประเทศกำลังพัฒนาถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับรายได้ต่อหัวของประชากรจะยังไม่กลับสู่ปกติในปี สองพันยี่สิบสาม ทีเดียวนะคะ แปลว่าศักยภาพของเขาในการสร้างรายได้ยังไม่กลับมาเหมือนเดิมจนกระทั่งผ่านโควิดมาแล้ว สาม ปีนั่นเองค่ะส่วนทางด้านของปัจจัยที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดก็คือเรื่องของภาระหนี้ที่สูงนะคะ โดยเฉพาะประเทศที่ยากจนที่สุด เจ็ดสิบห้า ประเทศเนี่ยมีเกือบ หก สิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มประเทศนี้กำลังประสบกับปัญหาภาระหนี้ที่สูงนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ประเทศยากจนเท่านั้น เพราะว่าปัญหาภาระหนี้กำลังลุกลามไปยังประเทศรายได้ปานกลางด้วย ซึ่ง World Bank บอกว่าเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดก็คือจีนนั่นเอง ดังนั้น World Bank ก็เลยจะทำหน้าที่ในการเจรจานะคะ เพื่อหาทางปรับโครงสร้างหนี้ แล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยโปร่งใสมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนในประเทศอื่นๆนะคะที่มีการประเมินตัวเลขเศรษฐกิจนั้นก็คาดการณ์ว่าสหรัฐเองค่ะน่าจะโตได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะต่ำกว่าช่วงก่อนหน้าที่คาดการณ์ว่าจะโตได้ถึง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จีนก็คาดว่าจะโตแค่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะจากเรื่องของการปิดเมืองแล้วก็นโยบาย Zero Covid ยุโรปก็คาดว่าจะโตแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะส่วนยูเครนคาดว่าจะติดลบถึง สี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รัสเซียติดลบ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับปีนี้นะคะก็เป็นปีที่อาจจะไม่ค่อยสดใสมากนักนะคะหลังจากที่เพิ่งฟื้นตัวจากโควิดมาในปีที่ผ่านมาปีนี้ก็นอกจากเจอโควิดระลอกใหม่ก็ยังเจอปัญหารัสเซียยูเครนนะคะที่กดดันภาพเศรษฐกิจโลกไปอีกด้วยเช่นกันนะคะก็ถือว่าเป็นความท้าทายที่พวกเราต่างต้องเผชิญนะคะแล้วก็อาจจะต้องบริหารจัดการความเสี่ยงให้ดีในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจชะลอตัวแบบนี้นั่นเองค่ะ